สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ จูนก็จะพาเพื่อนๆมาชมดอกไม้กันค่ะ ดอกไม้ช่อนี้ชื่อว่าเข็มพิกุลนะคะ ดูความสวยและความอ่อนหวานน่ารักของเขานะคะ เขาสีสดใสมากเลยค่ะ น่าปลูกอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ ต้นนี้ชื่อว่าเข็มพิกุลค่ะ ดอกเขาจะแปลกกว่าเข็มปกติทั่วไปนะคะ เพื่อนๆดูสังเกตกลีบดอกของเขานะคะกลีบดอกของเขาจะคล้ายๆดอกกุหลาบ คล้ายๆดอกพิกุลนะคะ จะไม่เหมือนดอกเข็มที่มีกลีบดอกเป็นแฉกนะคะ แล้วก็มีเกสรยาวออกมา แต่เข็มพิกุลนะคะ ดอกเขาจะแปลกออกไปก็คือดอกจะเป็นกลีบเล็กๆค่ะ เป็นช่อ เป็นพุ่มนะคะ แล้วก็สีสดใส สวยงามเลยค่ะ ค่ะ ต้นเข็มนะคะ เขาเป็นไม้ที่ชอบแดดนะคะ เขาสามารถอยู่ในแดดจัดได้เลยค่ะ ดินร่วนซุยแล้วก็รดน้ำวันละครั้งได้เลยค่ะ เขาสามารถอยู่ได้ค่ะ และเป็นไม้ที่ออกดอกได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ถ้าได้น้ำดีแสงแดดได้เลยนะคะ เขาก็จะออกดอกให้เราได้ชื่นชมได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ และโดยส่วนใหญ่นะคะ เรามักจะนิยมปลูกเป็นแนวรั้วนะคะ เป็นแนวรั้วยาวนะคะ หรือไม่ก็แต่งเป็นทรงพุ่มนะคะ อยู่ในสวนนะคะ เป็นพุ่มใหญ่ๆนะคะ เขาก็จะสามารถโชว์ดอกสวยๆของเขาได้ ให้เราได้ชื่นชมกันเลยละค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะ ลองหามาปลูกกันดูนะคะ ดอกเข็มพิกุลสวยน่ารักอีกต้นหนึ่งเลยค่ะ และหวังว่าคลิปนี้จะ มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ และน่าจะชื่นชอบกันนะคะ ดอกสวยๆของต้นเข็มพิกุลค่ะ และคลิปนี้ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ